โลกมีเรื่องราวเรียงราย เก็บงำความหมายซ่อนอยู่ ไม่ออกไปค้นไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้ใหญ่ หากคนมันเคยรู้จัก หากมองหน้าไม่รู้ใจ หากสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างคิดมาก
คนค้นคนสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเกาะติดกับกลุ่มวัยรุ่นที่แสดงออกถึงความรักแล้วก็ความชื่นชมในศิลปินที่พวกเขาชื่นชอบทั้งในยามทุกข์และยามสุขนะครับทั้งนี้เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจถึงที่มาของการก่อร่างสร้างสัมพันธ์ระหว่างแฟนเพลงกับศิลปินในดวงใจของพวกเขาแต่นั่นก็เป็นเพียงการสังเกตการณ์นะครับสัปดาห์นี้เราจะนั่งลงและพูดคุยกับพวกเขาค้นลึกลงไปในใจเพื่อหาคำอธิบายที่มีต่อการแสดงออกทางความรู้สึกของพวกเขาการแสดงออกที่ได้รับการตัดสินไปแล้วในบางภาคของสังคมว่าเป็นการแสดงออกที่ไร้สาระของพวกวัยรุ่น แต่ในความไร้สาระนั้นเราจะหาสาระได้มากเพียงพอที่จะอธิบายการกระทำหรือไม่ อย่างน้อยก่อนที่เราจะพิพากษาตัดสินการกระทำของใครเราก็ควรจะเปิดใจให้กว้าง แล้วก็ฟังพวกเขาด้วยความพยายามที่จะเข้าใจ
ก็คิดถึงอะพี่จะรอเขากลับมา
น้อย
ฮะอย่ามายุ่งพี่
น้อยถ้าเกิดไม่ใช่ถ้าเกิดดังดังได้ดูวิดีโอเนี้ยน้อยจะบอกกับดังดังว่าไง
ก็ ขอให้โชคดีค่ะพี่แล้วก็ขอให้เรียนจบเร็วๆแล้วก็จะรอการกลับมาของพี่ แล้วก็จะติดตามผลงานพี่ตลอดไปจนกว่าพี่จะเลิกร้องเพลง
ไม่ว่าจะเป็นการจากลาเพียงชั่วคราวหรือว่าการจากลาแบบถาวรแต่สำหรับแฟนเพลงวัยรุ่นกลุ่มนี้การจากลาก็คือการจากลาที่สามารถสร้างความห่วงหาอาทรให้กับพวกเขาได้ทั้งสิ้นนะครับ ในเมื่อยามสุขศิลปินได้กลายเป็นบุคคลสำคัญและได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของพวกเขา จึงไม่น่าแปลกใจอะไรนะครับที่ในยามทุกข์เราจะเห็นพวกเขามารวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียงและทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ศิลปินในดวงใจของเขากลับมาทำหน้าที่บุคคลสำคัญในชีวิตได้ต่อไป ก็เรียกว่าได้เห็นแบบว่าแฟนเพลงของ D2B นี่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ตอนดูคอนเสิร์ตสนุกสนุกนี่กลับไม่ค่อยถูกกันนะแฟนแต่ละคน
ก็เหมือนกับแบบแข่งขันกัน
แข่งขันกัน
แต่ละกลุ่มจะแข่งขันกัน
อืม
แล้วตอนนี้ก็แบบกลายเป็นแบบคุยกัน
เจอหน้ากันนะเฮ้ยทำอันนี้มายังเฮ้ยไหว้พระยังเฮ้ยสวดมนต์หรือยังอะไรอย่างเงี้ย
มีเตือนกันเองด้วยนะ
มีค่ะบอกเฮ้ยอย่าลืมนะไปสวดมนต์บทนี้บทนี้อะไรอย่างเงี้ยใครรู้อะไรดีมา บอกกันหมดเลย
น้องวันนี้มาทำอะไรกันครับ
อ๋อวันนี้เหรอคะมาไหว้พระมาอธิษฐานขอให้พี่บิ๊กหายจากอาการป่วยอะค่ะ
อยากให้พี่บิ๊กเขาหายอะครับ
มาอธิษฐานเหมือนกันครับ
ครับทำไมถึงถึงต้องต้องขนาดนี้เลยฮะ
ก็ เออก็อยากให้เขาหายอะค่ะอยากให้เขามาร้องเพลงเหมือนเดิม
ใช่ครับค่ะเป็น อ่าเป็น นักร้องที่ เป็น ตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนไทยต่อไปอะครับ
ปกติเคยมาไหว้กันป่ะ
เคยมาค่ะ
แล้ว เชื่อป่ะ
เชื่อ เพราะมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบ้านเมืองของเราอะค่ะ
น้องน้องครับแล้วก็ใครแนะนำล่ะฮะที่ให้มาไหว้ที่นี่
ก็ผู้ใหญ่อะค่ะแล้วก็เราก็คิดกันเองด้วยค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเมืองก็น่าจะคุ้มครองพี่เขาได้เหมือนกันนะคะ
นอกเหนือจากที่ที่ไหว้พระ กันแล้วมีบนมีอะไรกันไหม
ก็มีก็มีบนมีที่เท่าที่รู้จักเขาก็บนว่าจะไปวิ่งรอบพระราชวังสวนจิตรลดาแล้วก็กลุ่มอื่นก็คงจะมีบนที่อื่นแล้วก็เมื่อวานนี้ที่ได้ข่าวก็คือเขา ไปซื้อโลงศพต่ออายุให้พี่บิ๊กด้วยอะค่ะ
คือตอนนี้แบบว่า มีวิธีไหนก็ได้เลยใช่ไหมขอให้แบบว่า
ใช่ค่ะ
ขอให้เขาปลอดภัยใช่ไหม
ทำทุกอย่างทุกที่ใครบอก ใครบอกอะไรก็เชื่อทำได้ก็ทำ
แล้วนี่แจงทำอะไรมาบ้างเนี่ย
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาไปทำสังฆทานมา แล้วก็ทำบุญแต่ยังไม่ได้ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่าอะไรเลย
ไปปล่อยเต่าแบบต่ออายุให้อย่างนี้
ใช่ค่ะจะไปปล่อยเต่าพรุ่งนี้เพราะว่าเมื่อวานไปแล้วแล้วเต่าหมด เขาบอกเขาจะเอาเต่าตัวใหญ่มาอีกวันหนึ่ง
แล้วก็ตอนที่อยู่โรงพยาบาลได้ทำอะไรกันบ้าง
ก็ไหว้พระที่โรงพยาบาลไหว้พระแล้วก็แบบช่วยพับนกกระเรียน อธิษฐานขอให้พี่เขาหาย
ว่าถ้าเกิดท่องด้วยกันแล้ว มันจะแบบช่วย คนช่วยกันภาวนาจะเกิดอานิสงส์อย่างยิ่ง
นะโมพุทธายะ
นะโม
นะโมกวนสีอิมพอสัก
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะโมกวนสีอิมพอสัก
นะโมกวนสีอิมพอสัก
นะโมพุทธ
นะโมกวนสีอิมพอสัก
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะโมกวนสีอิมพอสัก
นะโมกวนสีอิมพอสักนะโมพุทธายะ
นะโมกวนกวนสีอิมพอสัก
นะโมกวนสีอิมพอสัก
นะโม
พี่คะทำใจดีๆไว้นะคะชีวิตต้องไม่เป็นไรค่ะ
นะโมพุทธายะ
นานานาคนคนคน